วันนี้ครับผมอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับงานนี้ครับ นอกเหนือจากรถใหม่ๆ รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถที่เปิดตัวกันไปเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าของแต่งนะครับ ในงานนี้ก็น่าสนใจเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะกล้องติดรถยนต์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ เป็นบูธของกล้องติดรถยนต์ที่วันนี้เนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากๆในงาน Motor Expo แล้ววันนี้ครับผมจะพาเพื่อนมาดูกล้องติดรถยนต์นะครับที่เป็น โฟร์ เค นะครับที่น่าสนใจมากๆในงานนี้ ห้า รุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างครับ ไปครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะให้น้องเขาเป็นคนพาแนะนำนะครับกับตัวกล้อง โฟร์ เค ที่ เจ็ดสิบ ไมล์ครับว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับงาน Motor Expo ครับมีกล้อง โฟร์ เค ตัวไหนที่น่าสนใจในงานบ้างนะครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ปีใหม่ค่ะ เป็นพนักงานที่บูธเจ็ดสิบไมล์ค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้กล้อง
ค่ะ
โฟร์ เค ที่น่าสนใจในงานครับมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
ได้ค่ะ ถ้าให้เริ่มที่ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวกล้องรุ่นใหม่ค่ะ โฟร์ เค เอ็ม แปดร้อย รุ่นนี้จะเป็นกล้องติดรถยนต์ที่ไม่ได้มีหน้าจอในตัวเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่แบบอยากได้ดีไซน์เล็กๆ ไม่เกะกะกระจกบานหน้า ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้
อืมตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษบ้างครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ค่ะ จะใช้เป็นตัว Sony Starvis ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด แล้วก็ถ้าใช้งานคู่กับกล้องหลังก็จะเป็นรุ่น อาร์ ซี สิบสี่ ได้เป็นเซ็นเซอร์ Sony เหมือนกัน ภาพความคมชัดจะได้ โฟร์ เค ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย นอกจากนี้เขาก็จะมีในเรื่องของมีหน่วยความจำในตัวมาแล้ว ถ้าซื้อรุ่นนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ เอส ดี card เพิ่มแล้ว รุ่นนี้เขา built in ความจำในตัวมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยค่ะ ค่ะ รองรับคำสั่งเสียงค่ะ คำสั่งเสียงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ให้ถ่ายรูปนะคะ หรือว่า record วิดีโอ เปิดปิดเสียง หรือว่าเปิดปิด Hotspot Wi-Fi แต่ว่าคำสั่งเสียงจะรองรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
แล้วในส่วนของระบบ Parking Mode ครับ ตัวนี้สามารถรองรับได้ไหมครับ
ค่ะ ทุกรุ่นจริงๆรองรับ Parking Mode หมดเลยค่ะ สามารถใช้งาน Parking Mode ได้ แต่แค่ว่าลูกค้าอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่ม เป็นพวกสาย ยู พี ต่างๆ ที่ต่อตรงกับฟิวส์แท็บแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ ตัวกล้องก็จะมีไฟเลี้ยงแล้วก็ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เล็กกระทัดรัด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แถมยังได้ โฟร์ เค ด้วย สามารถรองรับ Parking Mode ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ราคาในงานนะคะจาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
โอเค ตัวนี้ก็คือตัว เอ็ม แปดร้อย เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
นะครับ แล้วตัวต่อไปที่แนะนำ
ถัดมาก็ใกล้ๆกันเลย ก็จะเป็นตัว โฟร์ เค Omni เอ็กซ์ แปดร้อย ค่ะ
ครับ
โฟร์ เค Omni เอ็กซ์ แปดร้อย เราจะมี สอง สี มีสีขาวแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสีดำล้วน
อ่าอันนี้เรียกว่าเป็นกล้องอัจฉริยะแล้วกัน เพราะว่า
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมอ่ะใช้ติดรถยนต์อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ความอัจฉริยะของเขาก็คือตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็สามารถตรวจจับสิ่งที่อยู่รอบรถได้
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยพอเวลามีคนที่แบบว่ามามีพิรุธรอบๆรถเรา
น่าสงสัย
ตัวกล้องเราจะสามารถ
detect ตามได้เลย
อ่าหมุนตามได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นกล้องตัวปกติเนี่ยที่หมุนไม่ได้ก็คือจะจับได้แค่ด้านหน้าเท่านั้น
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมองเห็นถึงด้านข้างเลย อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้เป็น โฟร์ เค ด้วย นอกเหนือจากการติดตามคนหน้ารถแล้วตัวนี้มีข้อดีอะไรครับ
ใช่แล้ว ค่ะ อืม ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะรองรับระบบตัวระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนออกนอกเลนกระทันหัน ขับกระชั้นชิดคันหน้า คันหน้าขยับห่างออกแล้ว หรือว่าแม้กระทั่งคนเดินเท้าผ่านด้านหน้าหรือมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่าน ก็จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยแจ้งเตือนได้ด้วยค่ะ
นี่อันนี้อย่างเทพนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีข้อดีในเรื่องของการใช้ระบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่จี
ถูกต้องค่ะ
นะครับ สี่จี เนี่ยก็คือเราสามารถใช้มือถือนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อซิมการ์ดนะครับในการติดตามรถเราได้ตลอดเลย
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
สามารถระบุได้ด้วยว่ารถเราอยู่ที่ไหนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ รวมถึงสามารถใช้ตัวมือถือเราเนี่ยดูกล้องหน้ารถแล้วก็หลังรถแบบเรียลไทม์ได้
อืม ต้อง ถูกต้องค่ะ
อ่า
แล้วก็นอกจากนี้ถ้าสมมติว่าเราไปทำธุระค่ะ อาจจะจอดรถไว้ที่ลานจอดรถ แล้วเราใช้ฟังก์ชัน สี่จี ที่เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มคู่กับตัวนี้เดินอาจจะเดินอยู่บนห้างสรรพสินค้าแล้วมีคนมาชนที่รถเราหรือว่ามากระแทกแล้วตัว G sensor ทำงานนะคะ มันก็จะ alert แจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือเราได้เรียลไทม์ด้วย
อ่านี่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์ตัวไหน
ค่ะ เป็นตัวเซนเซอร์ Sony เหมือนกันค่ะ จะเป็นตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด ใช่ค่ะ จะให้ความคมชัดอยู่ที่ โฟร์ เค เลย แล้วก็กล้องหลังใช้รุ่นเดียวกัน อาร์ ซี สิบสี่ เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นี่ตัวนี้บอกเลยว่าแนะนำมากใครที่ชอบความทันสมัย แล้วก็เป็นคนที่แบบห่วงรถรักรถมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าในระบบของการแจ้งเตือนเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ พอเวลามีคนมาเดินใกล้ๆรถเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รู้รู้สึกว่าเป็นภัยกับรถเรา
ใช่ค่ะ
จะมีการแจ้งเตือน alert เข้าไปที่รถเราเลย เราสามารถจะเปิดดูได้เพื่อให้เราหมดห่วงได้เลยนะครับ
ทันที
นี่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือตัว Dashcam โฟร์ เค Omni นะครับ แล้วตัวต่อไปครับเป็นตัวไหนครับ
ตัวถัดมาแนะนำเป็นนี่ค่ะ โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี
อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเพิ่งรีวิวกันไปหมาดๆเลยเหมือนกัน
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบน้องใหม่ล่าสุดเลยที่ได้ความคมชัดระดับ
นะครับ
โฟร์ เค ในราคาที่แบบค่อนข้างสบายกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเซตมาคู่กันทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวกล้องหลังเนี่ยอาจจะ drop ความละเอียดลงมานิดนึงเหลืออยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี แต่ที่กล้องหน้าเนี่ยก็คือได้ภาพคมชัดระดับ
อืม
โฟร์ เค
ตัวนี้
ค่ะ
มีความพิเศษอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะใส่ในเรื่องของเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เข้ามาให้เพื่อช่วยลดความผิดเพี้ยนหรือว่าความต่างของสีที่ตาเรามองเห็นกับที่วิดีโอบันทึกได้ค่ะ แล้วก็จะดีมากเลยเวลาที่เราอ่ะขับขึ้นหรือว่าลงอุโมงค์ที่ช่วงแสงมันต่างกันมากๆอะค่ะตัวเทคโนโลยี
อืม
เอช ดี อาร์ จะช่วยลดอาการแสงวูบวาบที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมันคมชัดทุกสถานการณ์ที่แสงมันเปลี่ยนแบบรวดเร็วเลย
อ่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังมี เอ ดี เอ เอส มาให้ด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะมี
นะครับ
เอ ดี เอ เอส มาให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็สิ่งพิเศษสำหรับกล้องตัวนี้เลยอ่ะก็คือราคาเขาค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับเพราะว่าราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทในงานนี้
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจับคู่เป็นเซตแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเซตใช่ไหมคะสำหรับตัว เอ่อ เอ แปดร้อย เอส อี ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย
นี่ถือว่าเป็นกล้อง โฟร์ เค ที่ให้คุณภาพที่สูงมากนะครับแล้วก็ราคาประหยัดอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อไป
ใช่ ค่ะ ตัวถัดไปรุ่นที่ สี่ ค่ะ เป็นรุ่น โฟร์ เค เอ แปดหนึ่งศูนย์ เอส ค่ะ เป็นรุ่นที่ขยับสเปคขึ้นมานะคะ แล้วก็ราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจากรุ่นเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ ก็ได้เทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เหมือนกัน ได้เทคโนโลยี เอช ดี อาร์ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย บันทึกภาพคมชัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ เอ ดี เอ เอส ให้เหมือนกัน แจ้งเตือนการขับขี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อกับตัว Parking Mode หรือว่าโหมดเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ เวลาที่มีบุคคลน่าสงสัยมาอยู่บริเวณหน้ารถอะตัวนี้ก็จะ detect จับให้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกับตัว
อ่า
Omni เลย แต่แค่ว่าอันนี้มันหมุนไม่ได้
ใช่อ่าถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะถ้าเป็นตัว
ค่ะ
เอ แปดร้อย เอส อี เนี่ยจะต้องมีแรงสั่นสะเทือนมีการกระแทกหรือว่าการชน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีแรงกระแทกหรือว่าการชนเลยคือแค่มีคนน่าสงสัยหรือว่ามีอะไรที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้ารถ
ค่ะ
นะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ตัวของกล้องหน้าเนี่ยเขาก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์โซนี่เหมือนกัน
อืม
แตกต่างจากตัวนู้นที่เป็นเซ็นเซอร์ธรรมดา
ครับ อ่าเออถ้าใครถ้าใครอยากได้คุณภาพภาพที่สูงขึ้นมาอีกก็เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะใช้ตัว
ค่ะภาพก็จะดีกว่า ค่ะ ถูกต้อง
สี่ จี นะครับหรือว่าเป็นการเชื่อมต่อมือถือเนี่ยแบบเรียลไทม์ผ่านซิมการ์ดเนี่ยก็จะต้องดูกล้องตัวที่รองรับ สี่ จี ด้วย
ใช่แล้ว
นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามตัวรถได้ตลอดเวลานะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่รองรับด้วยนะครับแล้วระหว่างตัว
ใช่ค่ะ
เอ แปดร้อย เอส สองกับ
ค่ะ
เอ แปดร้อย เอส ธรรมดาแตกต่างกันยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าเป็น เอ แปดหนึ่งศูนย์ เอส ก็คือได้แค่กล้องหน้าอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็น
อ่า
เอ แปดหนึ่งศูนย์ เอส ขีดสอง คือจะได้รับกล้องหลังไปด้วย
ครับผมเห็นตัวกล้องที่เขาเชื่อมต่อกล้องหลังอ่ะมันมีสองแบบอันนี้แตกต่างกันยังไงครับ
ค่ะ แตกต่างกันค่ะ อันเนี้ยกล้องหลังตัวเนี้ยจะติดอยู่ภายในรถ
อืม
อ่า แล้วก็ถ้าเป็นตัวนู้นนะคะ มันจะเป็นตัวกล้องถอยไปด้วยค่ะ มันจะติดอยู่ที่ด้านนอกรถ ลูกค้าก็
อ๋อ
สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าจะอยากใช้กล้องหลังเนี่ยเป็นประมาณไหนเป็นแบบไหนแล้วแต่ความสะดวกกับการใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ
ครับ อืมถ้าเป็นตัวที่ติดอยู่ในรถเนี่ยก็คือไม่กันน้ำ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นตัวที่ติดนอกรถได้เนี่ยคือกันน้ำด้วยแล้วก็สามารถใช้เป็นกล้องถอยได้ด้วย
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ในกรณีที่รถใครไม่มีจอในรถนะครับแล้วต้องการที่จะแบบว่าพอเห็นภาพเวลาเราถอยบ้างก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยอ่าสามารถเลือกได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัว อาร์ ซี สองสาม นะครับ คือกล้องนอกรถ ส่วนตัว อาร์ ซี ยี่สิบสอง เนี่ยก็คือเป็นตัวกล้องติดในรถนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาถ้าเป็นตัวเปล่าๆของเขาเฉพาะตัวเอแปดหนึ่งศูนย์
กล้องหน้าอย่างเดียว
ราคาจะอยู่ที่
ค่ะ
หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัวกล้องหน้ากล้องหลังครบชุดเลย ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันตัวที่ห้า
ค่ะ
ไปดูกันว่าตัวที่ห้ามีอะไรพิเศษบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวต่อไป
ค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นที่ ห้า ที่เป็น โฟร์ เค ที่แนะนำก็จะเป็นตัว ที แปดร้อย ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นกล้องรุ่นใหม่ค่ะ เป็นรุ่นแรกของ เจ็ดสิบ ไมล์ที่มี สาม Channel ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ตัวกล้องหน้าค่ะ เขาจะ built-in กล้องมาในตัวถึง สอง เลนส์ด้วยกัน จะมีที่อยู่ด้านหน้าที่เอาไว้บันทึกภาพที่เราขับขี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็กล้องตัวที่ สอง ตัวนี้เขาก็จะเก็บบันทึกภาพที่อยู่ภายในห้องโดยสาร
อืม
เก็บเรื่องราวแบบระหว่างทางที่เราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วหน้าตาเขาเนี่ยคือสามารถเป็นกล้องได้สองตัว
ค่ะ ใช่
ในขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะครับทีแรกผมเข้าใจว่าเนี่ยก็คือเป็นกล้องตัวด้านหน้าเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ เป็นกล้องหลังอ่าค่ะ
อ่าแต่จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวกล้องที่สามารถปรับองศาเข้ามาด้านในได้
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
เขาจะปรับองศาอยู่ที่ด้านในเลย โดยที่มุมอ่ะเขาจะปรับได้ประมาณนี้
อืม อ่า
เนี่ยค่ะ ก็คือจะถ่ายแค่ด้านในห้องโดยสารโดยเฉพาะ
ครับ
ปรับได้
ส่วนกล้องที่มองไปหน้ารถเนี่ยก็คือจะ built-in ติดกับตัวกล้องมาอยู่ด้านหน้าเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมาก็คือเป็นกล้อง
ค่ะ
โฟร์ เค ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกเหมือนกันที่เป็นกล้อง โฟร์ เค ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ใช่ค่ะ เป็น โฟร์ เค ทั้งหน้าหลังเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านหลังอ่ะนอกจากเป็น โฟร์ เค แล้วอ่ะ ยังได้เซ็นเซอร์เป็นตัวเดียวกันกับที่กล้องหน้าด้วย
อืมเท่ากับความละเอียดความชัดเนี่ยจะเหมือนกับกล้องหน้าเลย
ใช่ เท่ากัน ถูกต้องค่ะ
โหอันนี้คือได้ความละเอียดแบบสูงสุดทั้งด้านหน้าด้านหลังส่วนกล้องด้านในอันนี้
ใช่ ค่ะ
มีความละเอียดเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็นเซ็นเซอร์ธรรมดาของ เจ็ดสิบ ไมล์ค่ะ
แค่นี้ก็ถือว่าความละเอียดนี่คือแบบว่าได้แบบจัดเต็มแล้วนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของฟังก์ชันกล้องตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้างครับ
ใช่ ค่ะ ฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัว เอ ไอ Motion ค่ะ ที่ตรวจจับความผิดปกติของสิ่งเคลื่อนไหวรอบๆบริเวณรถ แล้วก็รองรับ
อืม
สี่ จี แจ้งเตือนออนไลน์ ดูเรียลไทม์ แล้วก็ค้นหาตำแหน่งรถได้ค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาหลักๆเลยก็คือจะเป็น สาม Channel ตัวแรก แล้วก็กล้องหน้าหลังเป็นความคมชัดระดับ โฟร์ เค ที่ได้เป็นเซ็นเซอร์ Sony ทั้งคู่
ระบบ เอ ดี เอส อะไรต่างๆมีให้หมดเลย
มีให้หมดเลยค่ะ
ใช้งานระบบคำสั่งเสียงได้
ได้ค่ะ
โอ้โหง่ายๆตัวนี้มีทุกฟังก์ชันที่กล้องรุ่นใหญ่มีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับ ที แปดร้อย ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จะได้เป็นเซต สาม Channel แบบนี้เลยที่กล้องหน้าและกล้องหลังความคมชัดอยู่ระดับ โฟร์ เค
อ่านะครับแล้วก็ตัวนี้นี่แอบเห็นก็คือสามารถเชื่อมต่อ
ค่ะ ค่ะ
สี่ จี ได้โดยการซื้อชุด Hardware Kit นะครับเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเชื่อมต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่ จี ได้อย่างที่บอกไปว่าเป็นกล้องหนึ่งตัวที่ให้ฟังก์ชันได้เยอะมากที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นกล้อง
ใช่แล้ว ค่ะ
โฟร์ เค ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยและนอกเหนือจากนี้ตัวกล้องตัวนี้ก็ยังสามารถ adapt ได้ก็คือมีรุ่นที่ใช้กล้องหลังเป็นแบบ
ค่ะ
Full เอช ดี
ใช่แล้ว
ราคาก็จะ drop ลงไปอีก
drop ลงค่ะ
อ่าเป็นราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ถ้ากล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบเก้า บาทภายในงานค่ะ
อืมนี่
แต่ว่าตัวเซ็ตกล้องหน้าก็คือยังได้เหมือนกันกับตัวที่เป็น โฟร์ เค ยังเป็น โฟร์ เค แล้วก็ Full เอช ดี เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
นี่ข้อดีของเขาก็คืออย่างที่บอกไปเพื่อนๆสามารถเลือกได้บางคนที่บอกว่าไม่ไม่ได้สนใจว่ากล้องหลังจะต้องเป็น โฟร์ เค ไหม
ใช่ค่ะ
อยากได้กล้องหน้าเป็น โฟร์ เค แล้วก็มีเป็นแบบสาม Channel ก็สามารถเลือกเป็นตัวนี้ได้แต่ถ้าใครแบบซีเรียสเลยอยากได้
ค่ะ
โฟร์ เค ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เลือกเป็นเซตนี้ได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากที่ได้ฟังก์ชันแบบครบๆจัดเต็มนะครับก็ซื้อชุด Hardwire Kit นะครับเพิ่มเติมเข้าไปตัวกล้องนี้ก็จะเป็นตัวกล้องที่แบบว่าได้ความเทพแล้วก็ได้ความละเอียดแบบ โฟร์ เค ได้แบบจัดเต็มเลย นี่ตรงนี้ Clearance Sale คืออะไรครับ
ค่ะ จะเป็นสินค้า demo ค่ะ สินค้าตัวโชว์ที่เราแบบส่งไปให้พี่ๆ เค โอ แอล รีวิวบ้าง หรือว่าเป็น demo ที่โชว์หน้าสาขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะ นำกลับมาขายในงานนี้
ครับแต่บางตัวก็แบบยังอยู่ในซีลอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ อันนี้เราทำแพ็กเกจให้แบบ
อ๋อ
มันเรียบร้อยใช่
ก็คือหุ้มให้เหมือนเดิมเก็บใส่ให้มันใช้งานได้แล้วก็สวยงาม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อราคานี่คือถูกมากอะนะ
ใช
นี่
่
จาก เจ็ดพันสองร้อย
ค่ะ
เหลือ สองพันเก้าร้อย
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็อย่างอันนี้จาก สี่พัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
โหราคานี่ถูกมากนะครับ
จะมีทั้งแบบกล้องหน้าอย่างเดียวหรือว่ากล้องหน้าหลังแบบเป็นเซตเลยก็มีค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์เสริมพวกชุดสาย hardwire kit หรือ โอ บี ดี ก็มีค่ะ
ครับอย่างอันนี้มีตลอดไหมครับสำหรับ clearance
อันนี้จริงๆแล้วส่วนมากอ่ะจะมีตลอดถ้าสินค้าไม่หมดก่อน
อ๋อแต่ก็จะเติมเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ค่ะ อาจจะมีมาเติมเรื่อยๆค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดสินค้าหมดก็คือจบ
ใช่ หมดแล้วหมดเลยค่ะ
อ่าอย่างนี้ถ้าเกิดใครมาในช่วงวันแรกๆก็มีโอกาสที่จะได้สินค้าที่เป็น clearance
ใช่ค่ะ
อ่ารีบๆมานะครับต้องบอกเลยว่าช้านี่หมดมีแต่ราคาที่เป็นราคาส่วนลดธรรมดาใครอยากได้แบบลดแบบพิเศษแบบนี้นะครับเป็นสินค้าตัวโชว์ก็มาตรงนี้ได้เลย
ใช่
วันนี้ก็พาเพื่อนมาดู ห้า กล้อง โฟร์ เค นะครับที่คิดว่าเทพมากๆตอนนี้แล้วก็ขายดีมากๆใน เจ็ดสิบ ไมล์แล้วนะครับสำหรับใครที่จะมางาน
ค่ะ
Motor Expo อยู่แล้วนะครับรีบมาเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ เท่านั้นนะครับราคาพิเศษแล้วก็ของแถมดีๆมีอีกเยอะเลยที่นี่นะครับรีบมาครับที่งาน
ค่ะ
Motor Expo บูธ เจ็ดสิบ ไมล์ครับ